ต่อไปผมขอเชิญท่านเข้าสู่วาระที่สองครับที่ประชุมครับ วาระที่สองพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งประชุมไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วาระนี้เป็นการพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งก่อน โดยบริษัทได้จัดทำรายงานการประชุมและส่งให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันประชุมสามัญผู้ถือหุ้น พร้อมทั้งเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของบริษัทไปแล้ว และได้จัดส่งให้กระทรวงพาณิชย์ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้แล้ว จึงเห็นสมควรเสนอรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งประชุมไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม โดยคณะกรรมการเห็นว่าได้มีการบันทึกรายงานไว้อย่างถูกต้อง ให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นรับรองรายงานการประชุม ทั้งนี้ทางเราได้จัดส่งสำเนารายงานการประชุมดังกล่าวให้ท่านทั้งหลายก่อนการประชุมในวันนี้แล้วนะครับ ตามที่ปรากฏในเอกสารแนบฉบับที่หนึ่ง จึงขอให้ที่ประชุมพิจารณารับรองไปทีละหน้ารวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ หน้าครับ เริ่มจากหน้าที่หนึ่ง ไม่ทราบว่าท่านมีอะไรแก้ไขหรือไม่ครับ หน้าที่สองเชิญครับ ถ้าต้องการแก้ไขนะครับ หน้าที่สามครับ หน้าที่สี่นะครับ หน้าที่ห้า หกครับ เจ็ดครับ รายงานนี้เราก็ได้ตรวจกันหลายครั้งนะครับ แปดครับ เก้าครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ สิบสอง สิบสามครับ สิบสี่ครับ สิบสี่ สิบห้าครับ สิบห้า สิบหกครับ มีไหมครับ สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับ สิบเก้าครับ ก็ยี่สิบ ครับ ถ้า ถ้าไม่มี การแก้ไขผมขอให้ที่ประชุมพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามรายละเอียดที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งวาระนี้ต้องผ่านมติอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนนะครับ ท่านผู้ถือหุ้นมีข้อซักถามใดๆหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีผม ขอให้ที่ประชุมลงมติสำหรับวาระนี้นะครับ หากผู้ถือหุ้นท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียง โปรดกรอกรายละเอียดในบัตรลงมติและยกมือขึ้น จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บบัตรลงมติจากท่านเพื่อมารวมบันทึกคะแนนเสียงนะครับ ถ้าไม่มีข้อสงสัยผมขอผล ของคะแนนเสียงด้วยครับ
วาระที่ สอง พิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นด้วย สามร้อยห้าสิบหกล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียง คิดเป็นร้อยละร้อย ไม่เห็นด้วย ไม่มี งดออกเสียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยเสียง รวมจำนวนผู้ออกเสียง สามร้อยสิบสอง ราย คิดเป็น สามร้อยห้าสิบหกล้านหกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียง ขอบคุณค่ะ
ครับงั้นก็ถือว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นมีมติรับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ